สวัสดีจ้าพี่น้อง มุงแล้วแล้วมุงแล้วแล้ว <coughs> เดี๋ยวพ่อปอสั่งอีหยังตื่ม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า นี่ แต่ว่าเหลือ เหลือข้างเหลืออีก เหลือข้างๆใบสุดท้าย กับ เหลือข้างบนนะจ๊ะเนาะ อึ๊บ แต่ว่าสังกะสีจังสิต้องถามพ่อปอเงินออกมาจังสิว่า สิได้ตัดบอหรือจังไหน อันอันที่ว่ามันเลือนเนยเป็นใบยาวได้จ้ะแต่ว่าอันนี้เป็นอันสั้น อืม
ลงท้ายหนึ่งแปดหนึ่งอะไร เออศูนย์สี่น่ะแม่นโลด
สั่งอีหยังเพิ่มเนี่ย
สั่งพวก สั่งหินสั่งทรายสั่งอิฐมานี่
อืม แม่มาที่นี่อัน สังกะสีที่ลื่นออกนั้นได้ตัดบ่
ตัด
เออ
ตัดหมด
แปลว่าอันนั้นนั่นก็คือสีเทียบเทียบใส่เล่นบ่หัวมันน่ะ
เออนั่นแหละคือมันลื่นออกไปน่ะตัดหมดเลยน่ะ
บ่หัวอันทึ่งๆน่ะ ตัดครึ่งบ่ตัดครึ่งใส่บ่
อืม
พออยู่บ่
ถ้าแบบพูดถึงว่าวัดอีกทางหนึ่งกับแทนที่จะบอกให้เขาวัดพอดีให้แกมาตัด มันบอกเฮ็ดจังซั่น มันก็เสียนี้ไปหลาย
อันนี้คะแนนตัดครึ่งก็สิได้สี่แผ่น สี่แผ่น ขนาดสิพอดี หนึ่งสองสามสี่ นี่แหละจ้ะก็สิใส่เครื่องนี้ก็สิหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสามแผ่น สามแผ่น ก็สิเหลืออยู่ปลายๆหน่อยๆก็สิสามแผ่นสี่แผ่น มันสิ ต้องถามช่างต้องถามถามพ่อปอแล้วเนาะเพราะว่าเหลืออยู่นี่ สองแผ่นข้างล่างเหลือสองแผ่นแต่ข้างบนไม่รู้พ่อปอคือไปครบยัง นี่แหละจ้ะข้างหลัง ก็สิอันอันนี้คือแค่อันเอา
อันนี้นะ
นี่อ่ะอันนี้คูณหนึ่งอ่ะมันก็สิไกล
สังกะสีน่ะน่าน่าถ้ามีอีกสร้างพอดีเด้อนี่บ่ต้องให้ลื่นวัดออกว่ามันออกจากนั้นแล้วก็นั่นเลย
นี่ก็จะประมาณนี้
หาคู่อยู่
นี่ยังหาครูอยู่ประสาทสร้างกันเลย
สี่เมตร สี่เมตรห้าสิบความยาว
ความยาวสี่เมตรห้าสิบ
ปล่อยโล่งไปนั่นมันก็ หัวเมาตกแล้วก็ตายน่ะ
สี่เมตรห้าสิบ
อันนี้คือ อันนี้พ่อปอเฮ็ดอีหยัง
ฮะ
วัดอีหยังอันนี้
สร้างอีกเพิ่ม
กันอีกเพิ่ม
ก็ข่างบ่
ความสูงกับเก้าเซน ความยาวกับสี่สิบไล่มันขึ้นไปมันเท่าไหร่
ต้องต้องเอาต้องเอาน้ำมาจดบ่ มันต้องจดเอาหรือเปล่า
อ่ะมันจะไป
เฮ็ดจั่งใด
มองมันก็เลยนี่ก็
แต่ว่าความยาวความต่ำความสูงนี่ต้องถามถามมานาก็เดี๋ยวถามมานาอันว่าถามมานาพี่ก็
สิบ สิบก้อนกับตัวนี้สิบก้อนสองเมตร
สองเมตรสิบก้อน
สิบก้อนกับสองเมตร
ตรงท้ายห้างพี่
ต้องต้องเอาขึ้นกระสั้นอยู่แล้ว
มันสะท้อนแสง
บัดทุกคนเพราะว่าสร้างแต่มันต้องแท่งเฮามันต้องขับเขานาสูงเขานั่น
สิบก้อน สี่เมตร ท่านกับสิบคือกัน
ยาว
แปดก้อน
สิบก้อนเลย
สูงสิบก้อน ยาวสิบแปด
ยาวยาว ยาวสี่เมตรห้าสิบสี่เมตรห้าสิบยาว
เส้น
สี่สิบเซนคูณไปมันด้วย
สี่เมตรห้าสิบคูณด้วยสี่สิบ
เท่าไหร่จักก้อน
ตกสิบแปดก้อนแถวหนึ่ง
สิบแปดก้อน สิบแปดก้อน แปดก้อนสูงสิบก้อน
สั่งมาเลยห้าสิบก้อนสั่งมาเลยห้า
ร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบก้อนในคือ
สิบก้อน
ร้อยแปดสิบ
สูงว่า
ฮอดพุ่นนะ
สองเมตร
ร้อยแปดสิบ
อืม
โอ้เกือบตกห้าร้อย
สั่งโลดห้าร้อยก้อนก็ได้
ร้อยแปดสิบ
มันเหลือมันจะเฮ็ดกล้วยเฮ็ด
สิบแปด สิบแปดขึ้นกัน สิบแถวก็ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบก็
อ่าน เป็นนี่บ่บ่ต้องคิดเลขเลย
นี่
ของแท้เนาะ
<laughs> ใช้หมองใช้หมอง
สามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบไปพุ่นอีก
อืม
ว่าเอาจังหวะนี้มา
ห้าร้อยก้อนไปสรุปแล้วว่าต้องไป
แต่ว่าไปบังตาตัวนั้น บังตาตัวนั้นสักหน่อย เพราะมันเป็นทางทางน้ำนี่ตัวนี้
ข้างหน้าใช่
ทางน้ำมาตั้งนี่
เอาทางน้ำมาตั้ง
หน้าประตูนี่ทาง เจ้าเลยต้องซื้อทางน้ำ ทางน้ำตั้งอยู่นี่
ทางน้ำก็บ่เอาใหญ่ดอกวินเอาพอดีใส่
สองพัน
เอาเลยเอาขึ้นมันยาวนั่นน่ะ
ทางน้ำตั้งอยู่ เพราะว่าโอ้โหนั่งได้ทางละ
เสาเลยนะประตูมันจะเลย
ตัวนี้คอขึ้นมาเลยนี่ บ่ให้นี่ตัวนี้บังเลยนี่
บังตาไปเลย
เป็นทึบไปเลยก็ได้ ตัวนี้ ก็อยากให้ก้อพี่ ที่ว่าก้อนี่เอาตู้เอาหยังมาไว้ตู้เย็นกับเปียกเบิดคือเก่า
บ่ได้สองเมตรแล้วเนาะ
โอ้ยวัดมึงดูสองเมตรจากพื้นเอา
ทีนี้สองเมตรก็บิดหัวติดครับ
บ่วิด
บิด
นี่สองเมตรอยู่นี่บ่วิด
เนี่ยอันรอดหัวหัวไปรอดมันติดใจ
ฝนมันสาดอยู่แล้ว
ฝนสาดนี่ทางไหนก็ตัดใส่ข้าเขามาอีกให้จ่อเขามาอีกให้สาดได้
แต่แล้วฮะเป็นไล่บังอย่างเนี้ย
แปลว่าอาจจะตัดเที่ยงอันนี้แล้วบ่
ตัดเนาะทางนี้แม่บ่ให้มันตกไปหาเขา
เนี่ย คือชีทางลิ้น
อืมเห็นทางลิ้นอ๋อเห็นทางลิ้นเอา
บ่ให้ตกไปหาเขา
ก็คือตัดตัด ตัดจาก
ได้มุ้งแล้วมันก็จะเฮ็ดทางใต้มันก็บ่เปียกนี่
มึงแล้วพ่อปอก็สิเลยตัด ตัดอันนี้แล้วก็ใส่ห้างลิ้น
แค่กะนี่แล้วก็แล้วไปเอาล่อมาเด้อไปยืมล่อน้ำกระจายมา
ทางนี้มีคือบ่สั่งมาซะ
ล่อนี้
ใจกำลังก็ได้
ทางนี้
ฮะเด้
ให้นี่สั่ง
อีหยังสะอาดอ่ะ
ไปน้ำหลังบ่ อันนี้อันนี้ข้อมันเด้นี่
บ่ครอบครอบใส่
นี่
ว่า
ข้อพี่นี่
มีที่
อ๋อครอบคาง
สั่งมาไหม
วัด วัดมาจากเม็ดไปซื้อเอาฝุ่นกูบ่อนแถวสรุฝุ่น เป็นพ้นดน เอาห้ายิ่งสังกะสีแล้วก็แตกหัวขาดอีก
ลงเมื่อก็ต้องซื้อหลายๆอย่าง ไม่จังอันนี้
มันสิได้
สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้แค่ขอฝากสำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
ที่ข้าเขาบอก